กาลครั้งหนึ่ง การพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ กาลครั้งหนึ่ง ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆ แต่กาลครั้งหนึ่ง สุดท้ายไม่จบตรงชั่วนิรันดร์เสมอไป กาลครั้งหนึ่ง ชีวิตเลือกเส้นทางให้เรามีอันต้องไกล เรื่องราวของฉันเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝน ร่วงจากฟ้า วันที่มองหา ใครก็ไม่มี วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ เกิดใน
ผม มาซับบอนครั้งแรกนะครับตั้งแต่วันที่สิบหกพฤษภาคม ปีสามเจ็ด ซึ่งจนมาถึงวันนี้ก็ยี่สิบสองปี เริ่มรับราชการตั้งแต่ปีสองสาม ถ้านับถึงวันนี้ก็สามสิบหกปีครึ่ง นะครับ ผมย้ายมาตรงบึง ซับบอนเปิดม สี่พอดี ขาดครูฟิสิกส์พอดีอ่าโอเคผมเลยได้มาอยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่นี่มาไม่เคยย้ายนะครับไม่เคยเขียนย้ายแต่ที่ไม่เขียนก็เพราะว่า สมัยก่อนมันมีครู สอนมันขาดครูนะครับถ้าไปก็เดี๋ยวก็ห่วงเด็กไม่มีใครสอน ก็เลยอยู่มาเรื่อยก็เลยต้องอยู่ เพราะนั้นเขาจะเรียก ผมว่าป๋าเพราะว่าแก่ที่สุดในโรงเรียนนะครับแล้วก็เป็นครูคนแรกที่เกษียณ ครูคนแรกที่เกษียณในโรงเรียนนี้ พอคนแรกที่อยู่ที่นี่ก็พอเป็น ผู้หญิงนะครับ คือผอ.จิตตาพรนะครับ ซึ่งคนนี้ก็เกษียณพร้อมผมแหละ ส่วนผอ.คนสุดท้ายที่ผมเกษียณ ก็เป็นผู้หญิงอีกนะครับ ท่านดร.สุดสวัสดิ์ประภัยเพชรนะครับ
อาจารย์ชำนาญนะคะ อาจารย์ชำนาญอ่ะเป็นคนที่มีความรู้กว้างขวางมาก ไม่ว่าเราจะถามอะไรอ่ะอาจารย์ชำนาญเขาก็จะตอบได้หมดเลยค่ะ
ค่ะนอกจากอาจารย์ชำนาญเขาจะสอนในวิชาวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ ก็ยังจะสอนในเรื่องของดาราศาสตร์ และความรู้ทั่วไปในการใช้ชีวิตของเราด้วยค่ะ
Okay.
ยังรักเสมอ
เออผมย้ายจากจังหวัดตากมาอยู่ที่นี่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เอ่อผมทำงานร่วมกับพี่ชำนาญเนี่ยเอ่อมาตั้งแต่รุ่นแท้งน้ำแล้วก็ถนนรั้วอะไรยังไม่มีนะครับก็ร่วมทำงานมาด้วยกันเหนื่อยยากมาด้วยกัน เมื่อพี่ชำนาญเกษียณไปนะครับผมก็ ถือว่าพี่ชำนาญพักผ่อนมีความสุขในบั้นปลายชีวิตขอให้พี่ชำนาญ โชคดีขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตได้กล่าวถึงคุณครูชำนาญคำมี ตลอดระยะเวลาที่ได้ร่วมงานกับคุณครูชำนาญคำมี คุณครูชำนาญคำมีเป็น อาจารย์ที่มีความรับผิดชอบสูง มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจในการทำงาน มีความรักและเมตตาศิษย์ คุณครูชำนาญยังเป็นคนที่ ให้ความรักและมีความผูกพันกับเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดี น้องๆให้ความรักเคารพคุณครูชำนาญเปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่ง เป็นสิ่งที่คุณครูชำนาญเป็นบุคคลที่เป็นปูชนียบุคคลอย่างแท้จริง เป็นครูของแผ่นดินที่สามารถจะดูแลลูกหลานเป็นอย่างดี ในช่วงที่คุณครูชำนาญคำมีจะเกษียณอายุราชการไปนี้ฉันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดดลบันดาลให้คุณครูชำนาญคำมีประสบความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จในชีวิต มีสุขภาพที่แข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลาน และเป็นที่รัก และให้ความเมตตากับลูกศิษย์ตลอดไป ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ
เรื่องราวชีวิตเดินต่อไป จากตรงนั้น
อีกไม่นาน สิ้นเดือนนี้แหละ
ไกลสุด
ผมก็จะต้องพักผ่อน จุดหลักก็คือความเมตตาของศิษย์เนี่ย
เหมือนจะไกลจน
ของครูที่มีต่อศิษย์
ลืมว่าเคยเกิดสิ่ง
นะครับ ก็ฝากครูคนอื่นไว้หลายๆคนเนี่ยน้องนุ่งที่อยู่ต่อไป
เหล่า แต่ในคืนเหน็บหนาว
ขอให้มีเมตตาเป็นหลักนะครับ
เกินจะต้านทาน
สุดท้ายนะครับ
คืนที่ความเหงา
ขอฝาก
เข้ามาฉับ
พระนิพนธ์ของสมเด็จพระสังฆราชนะครับ
คืนนั้นจะมีความรู้สึกพิเศษ
นำมาฝากก็คือ ชีวิตนี้น้อยนัก ท่านจะให้เลือกว่า
สำคัญ
จะไปทางไหนสองทาง
ปรากฏในใจ
ก็คือทางชั่วหรือทางดี
ฉัน การละครั้ง
นะครับ ไม่ใช่เลือกตอนแก่แล้วจะไปเข้าวัดทำบุญนะครับเลือกตอนนี้เลย
รู้สึกทุก
ทุกคนเลือกได้เลยตอนนี้
เธอยัง
คงไม่มีใครจะเลือกทำชั่วนะครับ
ไกล
ขอให้รีบเลือกซะ
ฟ้าแล้วถอน
นะครับเพราะเวลามันเหลือน้อยเต็มที เราเริ่มทำความดีหรือยัง ถ้ายังไม่เริ่มเริ่มซะเดี๋ยวนี้นะครับนั่นแหละ
เคย
ท่านก็จะได้มีความสุขในชีวิต
ยังคงยืนทรงยิ้ม
ขอบคุณครับ
มีกำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝันกาลละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบ
อาจารย์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน
ค่ะแล้วก็ถ้าคิดถึงก็มาเยี่ยมกันบ้างก็ได้นะคะ
ฉันกาลละครั้งหนึ่ง สักวันเราคงได้พบกัน
รักป๋านะคะ บ๊ายบาย